ภาวะแทรกซ้อน หลังจากดูดไขมันเนี่ย ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับผมหมอพีทแพทย์ประจำศูนย์ดูดไขมันโรงพยาบาล Masterpiece นะครับภาวะแทรกซ้อนที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับอย่างแรกคือเรื่องของการติดเชื้อถ้าเกิดว่าเครื่องมือมีการทำความสะอาดเครื่องมือมาไม่ดีพอเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการติดเชื้อได้หรือห้องผ่าตัดเนี่ยมีคุณภาพไม่ดีพอไม่สะอาดพอเนี่ยก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้นะครับอย่างที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของการมึนงงนะครับหรือว่า คลื่นไส้อาเจียนหลังจากที่ตื่นขึ้นมาแล้วเนื่องจากว่าเราจะต้องมีการให้หลับโดยวิสัญญีแพทย์นะครับดังนั้นเนี่ยในบางคนก็จะมีอาการนี้ได้บ้างในบางคนก็อาจจะไม่มีอาการนี้นะครับอย่างที่สามเนี่ยคือในเรื่องของการชาๆนะครับตรงบริเวณในส่วนที่เรามีการดูดไขมันนะครับเพราะว่าในช่วงที่เราดูดไขมันเนี่ยแน่นอนเราจะต้องโดนพวกเส้นเลือดฝอยหรือเส้นประสาทเส้นเล็กๆเป็นฝอยๆนะครับจะต้องโดนอยู่แล้วนะครับซึ่งมันจะทำให้อาจจะมีการเลือดออกได้บ้างนะครับแล้วก็อาจจะมีของการชาๆในบางบริเวณที่มีการดูดไขมันหรือบางคนจะมีอาการคันในบริเวณที่มีการดูดไขมันได้นะครับ อย่างที่สี่นะครับผิวหลังดูดไขมันที่เป็นคลื่นไม่เรียบนะครับผิวที่เป็นคลื่นไม่เรียบในช่วงแรก มันเกิดเนื่องจากว่าพอดูดไขมันแล้วมีการเสียเลือดแล้วเลือดก็จับตัวเป็นก้อนหรือเป็นห่อเลือดนะครับในช่วงแรกๆหลังดูดไขมันเนี่ยก็อาจจะมีลักษณะที่ผิวยังไม่เรียบร้อยเปอร์เซ็นต์ข้อที่ห้านะครับถ้าเทคนิคในการดูดไขมันไม่ดีพอนะครับก็อาจจะทำให้ดูดไขมันนั้นมีการสีกล้ามเนื้อค่อนข้างมากก็อาจจะทำให้เสียเลือดมากนะครับอย่างที่หกที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับตัวหัวดูดไขมันเนี่ยแทงเข้าไปโดนกับอวัยวะภายในยกตัวอย่างอย่างในกรณีที่มีการดูดไขมันที่เราไม่ได้ให้หลับคนไข้อาจจะมีการขยับซึ่งหัวดูดไขมันระหว่างที่คุณหมอดูดไขมันเนี่ยแล้วขยับเนี่ยหัวดูดไขมันอาจจะแทงเข้าไปในอวัยวะก็ได้นะครับซึ่งแบบนี้เป็นสิ่งที่อันตรายมากดังนั้นการดูดไขมันที่ดีเนี่ยจึงควรที่จะให้คนไข้เนี่ยหลับนะครับแล้วนิ่งนะครับแพทย์จะได้ดูดไขมันได้อย่างเต็มที่และดีพอนะครับเอ่อเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยจึงเป็นภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราดูดไขมันกับแพทย์ที่มีเทคนิคในการดูดไขมันที่ดีพอดูดไขมันในที่ที่มีวิสัญญีแพทย์หรือคุณหมอดมยาในการดูแลเคสต่อเคสนะครับดูดไขมันในห้องผ่าตัดที่สะอาดด้วยเครื่องมือที่มีการอบฆ่าเชื้ออย่างดีในโรงพยาบาลที่มีมาตรฐานนะครับปัญหาเหล่านี้แทบจะไม่เกิดขึ้นเลยครับสบายใจได้นะครับ